ย้ายจานก่อน
ตายแล้วเหรอ แอดมินน่ะแอดมินทำงานตลอดเลย หลังจากที่เราไปเที่ยวกันมาแล้วนะคะ ต่างจังหวัด เราก็ตัวดำมา
เราก็มากินนะคะ
ตอนนี้ก็นัดเพื่อนๆนะคะ ทานข้าวกัน ตอนนี้อยู่กับเพื่อนป้าย อาหารมีเยอะมาก แต่ว่า
ยังมาไม่หมด
ยังมาไม่หมด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอากล้องหน้าดิกล้องหน้าสิ
แล้วพอเป็นกล้องหลังไม่ไม่คุ้นเนาะ
อ่ะ
ฮัลโหล กินข้าวกันนะคะ
อ้าวอ้าวผมผิด
ไปเล่นน้ำกันอยู่บางคนเล่นน้ำกันอยู่
เล่นน้ำหรือเปล่า
ฉีดน้ำอยู่ในบ้าน
น่ารักอยู่หรือเปล่าทุกคน แอดมินแอดมินเนี่ยถ่ายตลอดเวลาอ่าให้ได้ดู
ผอมแล้วดูหน้าเล็กรู้สึกหน้าเล็กลง
หอมสิ
หน้าเล็กลงเยอะมาก
ขอบคุณฉันเดี๋ยวนี้เลย
ขอบคุณขอบคุณโชว์ไทเวลที่ส่งมาให้ทุกเดือน
ไม่ได้เจอป๊อปคือนานมาก แล้วก็มาเจอแล้วก็หอมมาก
ไปก็ผอม
หอมสวย
ไปก็ผอม
แล้วไปก็ผอมลง
กินอะไรถึงผอมคะ
โชว์ทเวลสิคะ
ดีมาก ตอนนี้ก็เอามานะคะลืมกิน
บ้านเด่นมาก
ก่อนอย่างนี้นะ
เราจะสั่งเยอะๆเลย
รอคนมาเยอะๆก่อน
แล้วเราก็สั่งข้าวเยอะๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่ง
ไม่จะให้ดูเย็นตาโฟน่ากินมาก
เป็นบ้านอยู่
ไหนอะ
สีแดง
โทรศัพท์จะลงไปในถ้วยนี้ป่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อน เย็นตาโฟน่ากิน
แล้วก็มีรอบบ้าน รอบบ้านเป็นโครงการของตัวเอง
เราก็ใส่เกี๊ยวลงไปเล็กน้อย
ทำโครงการ
ว้ายไม่เล็กน้อยหก
ถ้าเรามาอยู่ในโครงการเราเองก็จะมีนิดหน่อยคอมเพลนคอมเพลนบ้างนะครับ คืออยู่ใกล้
ใส่เกี๊ยวเข้าไป
ใกล้ของเราเอง
โอ้ยมันน่ากินมาก มันคือ เย็นตาโฟ ทะเลทะเลนะคะ อยู่ไหมคะทุกคน
หน้าเนียนมากเลยใช้แป้งอะไรอะไ
แล้วพอละ นี่เย็นตาโฟอร่อยมาก
คือโชว์กรุ๊ปเนี่ยนะคะ โชติกากรุ๊ปเนี่ยเขามีทุกอย่าง
ไม่แก
เขามีทุกอย่างตั้งแต่
โอ้ยอย่าขายของอายเขา
เพื่อความสวยงามทุกอย่าง
อ่ะแอดมินแอดมินแอดมินฮะแอดมินเร็วจะกินแล้ว
ไม่ใช่ไหมใช่ไหม
เขา
แต่ยังไม่กินโชทาเวลเลยนะ
พอโตไปเจอ
ตัวแล้วเดี๋ยวก็ไม่เล่นละ
ฉันอ้วนขึ้นเพราะฉันไปเที่ยวมาฉันกินเยอะมาก
และพรุ่งนี้ฉันก็จะไปเที่ยวแล้วฉันก็จะกินเยอะมาก
แต่ว่า
ดูคำถามถาม
ช่วงนี้เล่นแต่กับเด็ก
ฉันมีฉันมี
มีลูกอีกคนหนึ่ง
ฉันมีตัวช่วย
ใช่
อ้าวกินจะหมดแล้ว
บ้านนี้อยู่คนโคตรเยอะ
ขอกินอันหนึ่งได้ไหม
โชทเวล
ก็ไปกินข้าวเห็นลงรูปแบบยี่สิบคน
อร่อยจริงเปล่ามาถาม
ต้องกิน
เออ
ให้อร่อยจริงๆแต่ก่อนอาหารนะคะต้องกินโชทเวลก่อน
พี่น้องห้าคน ลูกพี่ชายสาม
เออฉันลืมกิน
เอ๊ะเดี๋ยวสงสัยว่ามันจะอร่อย
บล็อกแป้งและไข
ฉัน
ยังไงเพราะ
มัน
ลืมกินฉันลืม
ว่าเป็นแคปซูล
ลูกเด็กสามเก้าคน
โชทเวลนะคะเป็นอาหารเสริม บล็อกแป้งบล็อกไขมันแล้วก็สูตร clean มากๆของเนยเองนะคะแล้วก็
มันป้าลงกี่โลคะ
ตอนนี้เหรอคะสี่โลค่ะ
สี่โล
นี่
แต่เนยนี่คือ กินก่อน กินก่อนอาหารนะคะ
ตัวนี้ดักไขมันแล้วก็ยังไงต่อคะ
แป้งบล็อกแป้ง
จะมีบล็อกแป้งใช่ไหมคะ
เนยกับเพื่อนสวยทั้งคู่เลย
เนี่ย
โฆษณาอะไรไม่ได้โฆษณา
นางบล็อกแป้ง ฮะ
โชทเวลอาหารเสริมของเราเอง ก็กินเข้าไปนะคะจะได้หุ่นดีสุขภาพดีสูตรนี้สูตรคลีนนะ ก็จะช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยแล้วก็ปรับเรื่องระบบการเผาผลาญด้วยนะคะ สังเกตได้จากคนนี้แอดมินผอมลงประมาณ
คอมาละคอมาละ
กี่กิโลแก
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดโลเหรอไม่ลงมาเหรอ
จากเก้าสิบสองตอนเช้าช่างช่างได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดประมาณนี้
เอากิน ให้ยืมก่อน
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
โชว์ทเวลสิพูดสิ
แล้วยังไงต่อแล้วแล้วมีมีเป้าหมายที่จะลงไปถึงกี่โล
ไม่ใช่ตอนนี้มีคนมาติดต่อนางแล้วนะจ้าให้นางไปออกรายการจ้า
รายการอะไรอ่ะ
ออกรายการอะไรอ่ะ
เร็วๆนี้ติดต่อแอดมินของเราคุณอาจารย์ป๊อปให้ไปออกรายการ กินโชทเวลก็กินฟรี
นักศึกษาทักทุกคนอาจารย์ทักทุกคนในมอ
เพราะผอมลง
ทำให้ดีขึ้น
อุ้ยมาแล้วเขียวหวานโรตี
อันนี้อะไรอะไรมา
นะ
น่ากินมากแกงเขียวหวานเนื้อโรตีนะคะ มาแล้วมีเนื้อด้วย
ให้เขาผ่าน
ได้
ไม่
เราต้องบล็อกด้วยโชว์สเวลก่อนนะคะ ขายของนิดนึง
ไม่ขายของครับ
ถ้ากินถ้าวันนี้มี
เอาเลยครับ มาช่วยยก
เดินทาง
อ่าไม่ช่วยไม่เป็นไร
อะค่ะแอดมิน ก็ถือว่าอย่างนี้
คนดูแปดพัน
ไลฟ์อยู่
พี่อาร์มมา
ทำไมมีผู้ชายมาสะกิด
ใครอ่ะ
ผู้ชายคนกี่ข้าง
<laughs> ดาราเกาหลีที่ไหนอ่ะ
อย่ามาแซวสิอายไหมนะ
ตอนนี้ผลงานอะไรบ้างคะคุณฝ้ายอาถามทีละคน
ๆอะไรคะผลงานเหรอคะลิขิตลิษยาค่ะรอดูนะคะแล้วก็สับดอกสร้อยแต่ลิขิตลิขิตลิษยาได้ดูก่อนเร็วๆนี้ค่ะ
แล้วก็ เนยนะคะ
แล้วทำให้ทุกคนกิน
อะไรนะคะ
มีผลงานอะไรบ้างคะ
ถามด้วยก่อน
เยอะ
นางเริ่มทานแล้วเพราะว่านางหิวมาก
ดูค่ะอันนี้คือแบบลายมันแบบ หายากนะคะภาพเนี้ย
พูดได้นะ
อะไรคะ
อะไร
เยอะมาก
เอฟซี
เหรอ
พี่เนยพี่ฝ้ายเป็นคนบอก เอฟ ซี พี่เนยพี่ฝ้าย
สวัสดีค่ะ
ไม่เดี๋ยวนะไม่
มีคนเขาบอกว่าเป็นเอฟซี
ไม้ไม้ไม้ติด
พี่เนยพี่ฝ้าย
ไม้ติดนี่
คอมเมนต์มาแน่นๆเลยนะคะ
โอ้โหสุดอ่ะ สุดจริงๆอ่ะ
นางกินอยู่
อาจารย์เนยค่ะอาจารย์เนย
สุดอ่ะ มันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
ทำไปกินเก็บปัญญากิน เวลากิน
กินบ้าง
เก็บ
เบนบอกว่ากำลังมา
ๆกินข้าวกันหรือยังคะทุกคน
ไม่มีน้ำจิ้ม
กินข้าวกันได้แล้ว
โอเค
เก็บปัญญากินมันทำกระทะไม่ออก
นั่นแหละ แต่เวลา เวลาคลุกมันใส่ซอสใช่ป่ะ
ใส่ไปก่อน
เวลามันไหม้ ข้างเข้าไป
แอดมินหิวรู้เลยแอดมินหิว
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วเวลาเนี่ยเวลากินเสร็จสังเกตมันจะขูด
ตอนนี้แอดมิน
นะ
มากรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้วนะคะ
คือเมนูแต่ละอันที่แอดมินสั่งมานี่แบบ
ติดอะไรติด
สลัดเมื่อกี้ว่าไงนะคะ
ที่เขาขูด
ใครอยากเรียนใครอยากเรียนสาขาการท่องเที่ยวมาสมัครได้ที่มากรุงเทพธนบุรีนะคะ
รับสมัครอะไร
ขายของอีกแล้ว
ขายของเหมือนกัน
ส่วนใครอยากได้กระเป๋าสวยๆนะคะ ก็ไปซื้อนิชาแบ็ก
การการท่องเที่ยวการโรงแรมมาเรียนได้เลยสอนเองสอนเอง
อืม
อาจารย์ฝ้าย
อืม อาจารย์ไฟไม่ได้สอนอะไรค่ะ
ประมาณที่มันเราเขาก็กินทั้งวันอยู่
อาจารย์ไฟขายกระเป๋าค่ะ
อาจารย์เนย อาจารย์เนยเป็นทุกอย่างนะคะตอนนี้
อืม
ทำแต่ให้ตรง ประจำ
เป็นซอค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นี่บอกว่าเนื้อดิบ
น่ะอร่อยดี
อ่ะ
เฮ้ยคนมาเก้าพันแล้ว
จะถึงหมื่นแล้วจะถึงหมื่น
จะถึงหมื่นแล้ว
พี่ฝ้ายชื่อเหมือนหนูเลย
ไหนดูตรงไหนออกข้างบน
ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์
ทำไมให้ดูแต่หัว
ให้มันแบบว่าเกิดความ
โอเค
มีศิลปะในการ ไป ไปเลยทีละคน
อ่ะ
เอาเนื้อย่างมากินก่อนนะ
แบ่งกัน
ให้แบ่งเหรอ
ไม่ทำไฟ น้องนี่เลยคนเดียว
นี่นี่
เนื้อย่างมาแล้ว
แล้วก็ฝ้ายแล้วป๊อป
กินข้าวกันหรือยังอะคะเล่นน้ำกันอยู่หรือเปล่า เนยพูดบ้างก็ได้ให้พูดแล้วนี่หิว
ใครอยากถามถามเลยเหรอเนยจะตอบ
ถามอะไรอ่ะ
อ่ะคำถาม
ใครมีคำถามบ้าง
มีคนชมอ่ะอร่อยไหมคะ
อร่อย
ฝ้ายน่ารักฝ้ายกับเนยสนิทกันเหรอคะตอบสิ
มาก
อ่า
นี่รอใครรอใคร เบน
รับปุญญาพร
คุณยาพรค่ะ
เบนร้อยแปดเดซิเบลใช่ไหม
มาทีหนึ่งเสียงจะดังๆ
ใครพูดว่าอะไรอ่ะ
พี่เนยรักที่สุดเลย
อามีเรื่อง
กินข้าวแล้วนี่ไงน้องบีน้องบีกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วนี่
ฝ้ายมีแฟนหรือยังครับ
เออเป็นคำถามที่
<laughs> มีคนถามด้วย
ไม่รู้สินะไม่ไม่รู้สินะเอ๊ะ
โอ้
หายกัน
กำลังกินอยู่
กินเมนูอะไรบ้าง
ร้อย
ถามมาแล้ว
ร้อย
ผมว่าหาย พี่อาจจะคิดว่าอุ้ยไม่กล้าขายแล้วแน่
อ่าไม่คิดอย่างนั้น หายไปแล้วครับ ครบถูกแล้วครับ
เอาเลยค่ะผมไม่ทานเนื้อ
มีอะไรของมันมันอันนั้นหมูคอหมูย่างนะคะ
ที่ไม่บอก
ไอ้พยายามไหม
คอหมูย่าง
ยามแบบ
ยังไม่กิน
อันนี้เนื้อเฮ้ยแบบ
มา
ใครไม่กินเนื้อ
แล้วตอนออกทัวร์
เห็นหรือยังคะว่าเราทานอะไรกันบ้าง
เนื้อใช่ไหมมันเลี้ยงไม่ได้แล้ว
ใช่มันไม่มีเกลียดกินยาก
อ่ะเมนูเยอะขนาดนี้นะคะสงสัยต้องตามอีกสักเม็ดเนาะ ค่าโฆษณาแป๊บ
พี่อาร์มขับมาแล้วก็เมื่อกี้
ผู้ชายขำ
ที่ทำกินกล้องหน่อยมาแล้ว
ผู้ชายขำว่าเราขายของ
ใครขอ
เอ๊ะยังยังไม่ชินอีกเหรอ
เราไม่ได้ขาย เรากินจริงๆเราไม่ได้ขายเรากินจริงๆเอา
ฮะผู้ชายยังไม่ชิน
เรียน
พักโฆษณาก่อน
มีถามว่าพี่เนยตอนนี้มีงานละครอีกไหมคะ
โชทเวล ใครด่าว่าเราขายของเรา เราจำชื่อนะ
ไปเที่ยวกับแม่มาสนุกไหม
มีด้วยเหรอ
สนุกสนุกมากนี่ไปเที่ยวกับแม่มาวันนี้เพิ่ง
ไปไหนมานะหัวหิน
เพิ่งแยกตัวกับแม่เนี่ยก็มาเที่ยวกับเพื่อนบ้าง
พอดีพอดี
บ้างเพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนก็จะหนีเที่ยวบ้าง
เดี๋ยว
อยากให้พี่เนยถ่ายทอดสดกับแฟน
อะไรบ้าง
เสร็จแล้วลืม
อุ้ย
นี่ไงผู้ชายนั่งอยู่ข้าง
เก็บไป เก็บไปเที่ยวดีกว่าเอาตัวที่มันต้อง
โบกมือหน่อย
บอกมือหน่อยบอกมือหน่อย
<laughs>
ไม่ดี ผู้ชายอะไร
ของดังมาก
ขับดังมากนะคะตอนนี้
น้ำมาจากเยอะแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไลฟ์ด้วยกันนะ
เดี๋ยวถ้าถ้าถึงหมื่นคนเดี๋ยวจะให้ดูผู้ชายของเนยนะคะ
โชว์ทาวเวลเป็นสปอนเซอร์
แป๊บหนึ่งไง เออวันนี้วันนี้มีสปอนเซอร์เป็นโชว์ทาเวล
กินไปแล้วทุกคนกินไปแล้วเม็ดหนึ่งอย่าลืมกินพี่
ดูสินางกินเยอะมากนะ
เขาบอกว่าพี่ฝ้ายสวยขึ้นมากพี่ฝ้ายสวยขึ้นมากเลย
อันนี้คือกินไปแล้ว
ไม่
ขอบคุณค่ะผอมลงค่ะ
คนมีความรักก็ต้องสวยธรรมดา
ผอมลงเพราะว่ากินโชว์ทาเวล
ให้คนทางซ้ายมือคุยบ้างให้คนทางซ้ายมือซ้ายมือมีคนบอกให้คนทางซ้ายมือคุยบ้าง
คนทางซ้ายมือ
ซ้าย
คนนู้นหรือ
เอ้ยถึง
มือใคร
เปล่า
หมื่นแล้วถึงหมื่นแล้วถึงให้ผู้ชายทักทายหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้
ถึงหมื่นแล้วถึง
ถึงหมื่นแล้วทักทายหน่อยค่ะ
บอกทุกคนว่าถึงหมื่นแล้วผู้ชายจะทักทาย สวัสดีทุกคน
ฮะของใครอ่ะ
ฮะ
ของป้าย
ไม่ใช่
อุ้ยเสียงออก
อะไรก็เนี่ยพี่อา
ไม่เสียงออกอีกคนหนึ่งของใคร
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มีคนถามอีกคนหนึ่งของใคร
ไม่มีไม่เห็นมีคนถามเลย
ผู้ชายเขิน
ผู้ชายเหมือนกัปตันยูไหมเหมือนบิ๊กบอสป่ะ
แล้วอ่ะ
บิ๊กบอสซีรีส์เกาหลีอะ
ฉันไม่ได้ดู
เหมือนกัปตันยู
เอ้ามันหายไปแล้ว
ดังมากตอนนี้กัปตันยู
จริงเหรอ
เกาหลีนะ
ใช่
ฉันไม่อินเทรนใช่ปะ ฉันต้องไปดูบ้าง
ถ้าชุดเรียบร้อยต้องลงชุด
แล้วนี่คือคนเขาดูกันเหรอเนี่ย
หมื่นคน
ใช่คนเขาดูตอนนี้เลยค่ะ
ยอด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วอ่ะ
คือเหมือนได้เหมือนได้ร่วมโต๊ะทานข้าวกับพวกเราตอนนี้
คน
มันเป็นไลฟ์เหรอ
เออไลฟ์สด
อ่ะขอหนึ่งคำสิคะพี่ฝ้าย
ใช่ แล้วก็กินอยู่กับเนี่ยยำ
นี่อะไรอะคะพี่ยู
อร่อย
คือกลัวอ้วนใช่ไหมกินแต่ยำกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาเรียกไวเจ็ต คล้ายๆเฟรนช์ฟราย มันฝรั่ง แต่ว่ามันมีไอ้ปาปริก้า
อร่อยมากบอก
ทานแล้วค่ะโชทาเบลได้ผลดีมากๆเลยมีคนมาบอก
นี้ก็อร่อย
ทานเลยดีมากไม่อ้วน
ลองดู แล้วมีแต่คนกิน
ของมันสวยนะคะ
จริงป่ะ
บอกอร่อยมากทุกคนกิน
ถ้าถึงสองหมื่นเดี๋ยวให้เนยร้องเพลงให้ฟังค่ะ
ขออะไรตี
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้
ฉันเลือกเพลงให้นางได้ไหม
ฉันร้องไม่ได้
นี่เราหั่นเนื้อมันไม่น่ากิน
ฉันฉันฉันมีเพลงฉันมีเพลงเด็ดของนาง
เพลงอะไรวะ
มันไม่ผ่าน
เพลงอะไรนะท่าเนี้ย
อร่อยไหม
อะไรนะ
ก็ใช้ได้นะ
ท่าเนี้ยป๊อป
วันมั่นวันมั่นเราจะมีไลน์ไหมคะ
เซนเซอร์
เนื้อ
วันมั่น
ฉันมีเพลงเด็ดอยู่ก่อนฉันจำไม่
ไลน์ค่ะ
อ่ะมึงชิม
ได้
คือเนื้ออร่อยไม่อร่อย
เพลงเด็ดของแกท่าเต้น
พรีเวดดิ้งไลน์ไหม
ไม่เหนียวโอเคอันนี้คือผ่าน
นางไม่ให้บอกอ่ะเดี๋ยวก่อน
ถ้าเหนียวเหนียว
เดี๋ยวก่อน
after party อ่ะ
ถึงหมื่นห้าจะบอกว่าเพลงเด็ดคือเพลงอะไร
พี่หนุ่มชอบกิน
จะถึงไหมเนี่ย
ฝ้ายฝ้าย
<laughs>
ถ่ายคนเสื้อขาวด้วยอุ้ยเสื้อขาว
ตาดีมาก
ไม่เหนียว
คนเสื้อขาว
เขินอยู่
คนเสื้อขาวค่ะ
อะไรคะ
บอกคนรับเฉย
วันนี้ใส่เสื้อเขียว
อร่อยดีพี่ยูน
ๆสนุก ขณะสนุกสนุกเลย
คือสนุกที่เวลาคนเห็นแล้วแบบเขาอยากกินไปกับเราปะ
ใช่เหมือน meeting อ่ะ meeting ออนไลน์อ่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่เคยเล่นเลย
นี่มันคือยำผลไม้นะ
สด
อ้วนนะไม่อ้วนนะกินโชทเวลไม่อ้วน
มีโฆษณา
ถ้าโชทเวลจะกลัวอะไร
ใช้กล้องอะไรถ่ายสวยดี
iPhone ครับ
มันจะเด้งไม่ดีเลย
อ่า
มันแบบสด
ข้อความขึ้นตลอด
อะไรนะ
มันเป็นสดเลยอ่ะ
เด้งตอนนี้คนดูหมื่น
กินแล้วขายของตัวเองต่อเฮ้ยไม่ได้ขายของ
ต้องดูต้องดูของพี่อาร์มอะพี่อาร์มได้ตามเพจ
ฮะ
ถ้าของพี่อาร์มน่าจะเด้งขึ้น
เป็นการบอกต่อสิ่งดีๆ
เครื่องพี่อาร์มน่าจะเด้งขึ้นให้ดูไลฟ์ได้
ไม่ได้ให้มันเด้ง
ทุกคนอยากให้ทุกคนแบบกด subscribe นะคะ หรือว่ากดติดตามอยู่บนหน้าจอขวามือนะคะ ต้องกดติดตามด้วยนะเพราะว่าต่อ
จำฝ้ายไม่ได้เลยสวย
คืออะไรอ่ะ
ไปเนี่ย
จำฝ้ายไม่ได้เลยฝ้ายสวยกว่าเดิม
ขอบคุณค่ะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยมันจะ
มีเอา
คือ
ไม่มี
กันนะ
ยังไงนะต้องกดยังไงนะถ้า
แวว ไกลๆหน่อยดิมันมองไม่เห็นหน้า
กดให้เด้งอ่ะ
ตอนมันมันจะโชว์ตอนตอนหลัง มีเมื่อกี้จ่ายคอมเมนต์บอกว่าให้พี่เนยพูดใต้ให้ฝ้ายพูดเหนือคุยกันนะคะ
อ๋อเหรอ
พูดพูด
ลำก่อน
ต้องพูด เขาไม่ต้องขนาดนั้น
ร้อยหมากเลยนะ
เหนือค่ะเหนือ
แล้วฉันจะรู้ต่อยังไงล่ะ
พูดต่อพูดเหนืออะไรพูดใต้ไงคนอยากดู
ลำขนาดเลยเจ้า
ร้อยหมากเลยค่ะ
มันเป็นที่หายากมากเมื่อกี้ฉันอ่าน
เอาออกไหม
กดหรือยังกด
คอมเมนต์
subscribe ยัง
ไม่ใช่คือฉันน่ะก็พูดใต้ได้ คำคำ
จริงๆฝ้ายน่าจะเอาน้องมาไลฟ์บ้าง
น้องอยู่มหาลัย
น้องฝ้ายหล่อนะคะ
เอาช้อนข้างถ้วย
น้องโฟ
น้องโฟก
มันไม่มี
อืม
ไม่มีที่ตักอันซี
เนื้อเนื้อเนื้อ
อ่านมา
อันซี อันซี
คือกำลังกินคืออร่อยมาก
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวรอเบนมา
เบนซ์มาจะเกิดความวุ่นวายนะอุ้ยขอบคุณค่ะ
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวรอ
ขอบคุณค่ะ
รอตุน
เพื่อนอีกคนหนึ่งมาเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันใหม่อย่าลืมกด subscribe นะคะหรือว่ากดกดติดตามบนอยู่ตรงไหนนะขวามือบนจอนะคะ
เนื้อกินเนื้อกิน
โอเคเดี๋ยวต้องกลับไปกดบ้างแล้วเพราะว่าไม่รู้เลย